สบายดีครับพี่น้องครับอ้าวว่าที่นี่บรรยากาศดีครับหลังจากฝนขาดเม็ดครับ มาพอได้ซุ่มได้เย็น บ่จืนบ่แฉะดอก แล้วก็ยังว่าพอดีครับให้มันตกรถผมว่าแม่นมันยังบ่ไงบ่ฮ้อนพร้อม บ่ได้หดน้ำยากบัดนี้ <laughs> สุดยอดเลยเย็นพร้อมอากาศดี มิดซอยม้อยแล้วครับบ่มีแล้วครับฝนบัดนี้ มาหันลงมาก็บ่ได้แห้งปานใดครับ พอดับความร้อน บางใบมันร้อนแห้งครับตอนนี้เย็นสบายสวยๆครับเออ ขาดเม็ดเรียบร้อยครับฟ้าแจ้ง แจ่มแจ๋วมาพี่น้องมาบัดนี้ครับ คักขนาดครับบัดนี้ เอามาสั่นสาดสั่นเสียออกเด้อเปียกดิบัดนี้ สั่นออก ปีนไล่ก็ได้ อืมบ่ปีนไล่ก็หาแนวมาห้องไหม ผู้ผายางบ่เท่าไหร่เด้ผู้สาดน่ะเปียกแท้บัดนี้ เอาบรรยากาศ กับปีนสาดครับ
เปียกก็สร้างมันเนี่ยเสือผ้าเขียวมาปูเราอย่างเขามือก็อย่าง
เออปูทับอีกเที่ยนึงก็ได้
ผ้าเขียวที่มันอยู่ก็อย่างที่บ้านเขาอ่ะ
เดี๋ยวทางล่างดินทางล่างดีๆอยู่แหมจังหื้อสาดออกทางล่างบ่ถือฝนแน่
เขาสิปูนี่บ่หรือเขาสิปูใส่ มันคือสิอยู่กลางยังบอกไปเหี่ยวยากเถี่ย
เอา
อย่างนั้นผมเหี่ยวเนี่ย
เพิ่นมาเปลี่ยนสาดเพิ่นแล้วพี่น้องมาทำความสะอาดเพิ่นแล้วหลังจากฝนลิ้น ฝนลิ้นแก่ใส่ครับ โอ้น้ำอยู่นี่โหงเปรี้ยงๆ <laughs> อยู่ในผายางในผายางนี่ครับ เอา สั่นออกซิดออกบัดนี้ แล้วดินหม้องนี้ก็ยังเป็นดินแห้งๆอยู่ไหม เออสาดทับไปมันเป็นดินแห้งๆอยู่เนี่ย มันบ่มันบ่สอดลงซ้ำต้น สอดคันสาดมันสอดอยู่ไหมคันผายางบ่สอด
คนบ่มีผ้ายางหรือ
เออ เอาหาแนวมาเซ็ตออกซะแล้วบัดนี้ อันนี้กำลังวุ่นวายทำความสะอาดสาดเสียหม้องเจ้าของนั่ง
บ่มีได้แม่
บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องม่วนไปอีกแบบหนึ่งนะบัดเนี่ย เซ็ตสาดเซ็ตเสียออกเด้อพี่น้องเอ้ยดากเปียกย้อนอยู่เด้อ แต่บ่มาอีกแล้วล่ะครับไป แปนเอิดเตินแล้วฟ้าบัดนี้บ่มาอีกแล้ว มันก็ฮ้อนเนาะพี่น้องมันอดบ่ได้แล้วฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ทางไปที่ห้องกำลังสิทดลองจอพี่น้อง
มันเป็นคือผ้ายางแบบ
หลงสาดเจ้าของเอาได้บัดนี้ ตอนนี้ครับตอนนี้
มันปูติดกันนั่นแหละนั่นแหละมันปิวเจ้าสิปูติดกันมันปิวกันยังว่า เอ้ยไว้ตัวชนละตุ้มเบ้ โอ้เล็ก เฮาเอาผ้าเขียวมาปูไว้มาปูทับ
ปูทับเลยก็ได้ครับ
เนาะผ้าเขียวจังเสียอยู่บ้าน
เซ็ตเอาเซ็ตออกก็นั่งได้แล้ว
อยู่อันผ้าเขียวสิอยู่บ้านมาอึด
อืม เอาผ้าเขียวมาทับรถง่ายก็ เพราะสั่นก็ปีนไล่แต่มันก็สอดเนี่ยอยู่ดอก
เอาเป็นเอาผ้าเขียวจังซี่ล่ะ
มองเปียกก็สิมองซุ่มก็สิซุ่มอยู่มันสอดเนี่ยอยู่ นี่แหล้วมันพอดีครับมันอากาศเย็นพร้อมบัดนี้ บ่ฮ้อนคือวังหันเด้ เออ นี่แหละจังมันเป็นบุญแท้ มันฮ้อนเทวดาเพิ่นก็มาพรมให้ตัวมันฮ้อนน่ะ เอา ฝนก็จะมันดีครับฟ้าวตกฟ้าวหนี ตกแล้วแล้วเลยแล้วล่ะบัดนี้ บรรยากาศ จำศาสตร์ได้บ่ล่ะ
บ่จำบ่ได้ฮู้
พี่น้อง เออ
จำบ่ได้แท้
จำบ่ได้เลย
ยาละโทรศัพท์ กว่ากองกันไอ้เล่อยู่ ลมมันพัดหยัง มันลมกะยาเนาะ แต่ว่าของไผเป็นของไผเนาะ
เขียนชื่อไว้ป้ายก็ปลิวไปหมดติแม่
เออเขียนชื่อไว้กับป้ายกับพี่บ่เบ็ดแม่พ่อ
ป้ายก็ปลิวไปหมด
สร้างแม่นถอดเสียก็สร้างของมันมักโคตรหมอลำเนี่ย
เออหมดว่าเนี่ย
แม่นตัว
ไปบอกมันมักเนาะ
เออสนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่มาอยากอยากนอนไปแต่ก็บ่นอน
นอนหลับนอนบ่หลับแต่เมื่อคืนอยากมาเบิ่งซะ <laughs>
เอออยากเบิ่งบัดนี้ก็ไปเปิดอันที่ตอกเบิ่งก็เห็นเราน่ะว่า
เออ
แห้งมันหลายนอนบ่ได้จังเม็ดเดียวเนี่ย
โอ้ <laughs>
มื้อนี้เงางอกงอกอยู่บนเมื่อ
เออ
บัดนี้ชวนเขามาตั้งแต่มื้อเช้านี่
เออ
เจ้าสิไปอยู่จังไดซั่นล่ะหลานว่าเอากูก็อยู่น้ำหมน้ำเงาผู้ใดก็ไปบ่หยังสร้างสุภากูไปอยู่นั่งหน้าฮ้านให้กูได้เบิ่งแล้วคักๆซะ
เออ
หากูตายสุสิเสียใจน้ำก้นกูที่วางสิดอกอือ
เออให้ได้เบิ่งคักๆซะติ
ให้กูได้เบิ่งซะคักซะเออ
มาไกลบ่แฮงแล้วเนาะ อีแม่อยู่บ้านนี่บ่
มันบ่ไกลแม่แม่อยู่บ้านนายมเนี่ย
บ่ก็บ่ไกลดอกแม่นบ่ครับ
บ่ไกลน่ะทางอันสามกิโลสี่กิโลเนี่ยสังกะมันตัว
อืม คันคันบ่ได้เบิ่งนี่กินบ่ได้อยู่บ่เป็นเลย่คันบ่ได้เบิ่งมื้อนี้นอนบ่หลับเลย
บ นอนบ่หลับเลย สันว่าสิไปขอ
<laughs>
ใบแขนแล้วตัวแม่วงยิงเดียวเนี่ย
นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้บายดอกเดี๋ยวเราก็มาแล้วล่ะครับ
อืม อืม ฉันอยากเบิ่งล้อหลายโพดพอ
อืมครับครับครับ
อืม โอ้ยยายซีอยากเบิ่งหลายโพดที่พ่อเอ้ยก็สิว่าจั่งซี้ให้แม่ใบแขนจะค้ำแม่
เออเดี๋ยวจัง
ก็สิว่าจั่งซี้
นั่งนั่งสิออกมาหน้าร้านล่ะจังออกไป
แม่ไป แม่บวชห้าปีแม่บ่ได้บายผู้ใดอยากเที่ยให้แม่ขอบายแขนแม่ก็สิว่าจั่งซี้ดอก
เออ
แต่หัวก็ยังบ่ทันได้ปวงล้นหัวหัวอยู่แม่ว่าจั่งซี้ดอก
<laughs> สิกแต่หึงนี่
สิคือว่า ฟังคุณลูกไปเกาหลี
อ๋อ
ลูกไปเกาหลีอะให้ตายพ่อลูกอ่ะ อืม
อ๋อ
ลูกมาตายหนีจากบัดนี้อยู่เฮียนผู้เดียวขอรอ
เอาติเอาลูกเต้าได้บ่อยู่นำติบัดนี้
อืม อันหลานนั่นก็ไปหาเงินนั่น อ้อยแยของมันน่ะ
อ๋อครับครับเอาเอาเอาละหาความสุขใส่ใจแม่
อืม บ่อยู่แล้วใส่คนอีตำ อืม
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
เจ็ดสิบสอง
พูดแล้วเอาหาความสุขเท่าแล้ว
อืม แม่ก็อยากมาเนาะที่อืม
เออ ไม่ใกล้ฟังนังใกล้ห้วยเนาะ
เออใกล้แม่สิมวยลงมาโน้แล้วล่ะว่าซั่นน่ะให้กูไปซะ
เออ ใกล้สิมรณะเมียนแล้ว
อืมใกล้กูสิหมอแล้วมันอืม
เออเว้าก็ให้อยู่ดีมีแฮงได้แม่เด้อ
อันให้กูไปเบิ่งซะพากูไปเที่ยวเขาแต่มื้อเช้าเนี่ยอืมจักว่าสิไปจังใดอันบ้านเมียงเพิ่นว่าซั่นไปก็อยากไป
เออ เออ นั่น เออ
เอาแม่อยากไปกูไปนั่งเล่นอยู่งอมๆแงๆของกูอยู่หั่นล่ะ
อืม
สัวสาดจะกูไว้ให้กูซะอืม
ครับ ครับบัดนี้อยู่สบายแล้วบัดนี้มันมันบ่ฮ้อนแล้วแม่ฝนตกแล้วก็บ่ฮ้อนแล้วสบายแล้วบัดนี้ครับ
อืม แม่นตัว บัดนี้จักหน่อยเขาก็มาดอกหลานน่ะ
ครับครับครับเอา
อืมเขามาปล่อยไว้
ม่วนๆเด้อแม่เด้ออยู่โดนๆเด้ออยู่สอดแจ้งเด้อสาธุเอาอายุยืนยาวพร้อม
สาธุอีพ่อ ตอนนี้ก็นึกย้อนคือหาเจ้าเด้อพ่อเอาเลย
สาธุครับอีแม่ <laughs> สุดยอดเราอยากเบิ่งอีหลาพะนะ
อยากได้
เราเอิ้นแม่ใหญ่อุ๋งอิ๋งนี่ <laughs> เราว่าอีหลานี่เราเอิ้นแม่ใหญ่อุ๋งอิ๋งพะนะเออ
เอ อเอิ้น อยากเอิ้นหลายอยากอยากจับมือมือนี้จังได้ก็เข้าไปจับอยู่อันมือ
เออ เออไปเลยแม่ไปเลยครับไปเลย
อืม อืมแม่ขอจับมือนี่แม่อืม
ครับ นี่ล่ะย่างบุกไปนี่ล่ะ
บุกไปหนีเลยแล้วแม่
เออครับเอาได้หมองนั่งแล้วเนาะแม่เนาะ
เออได้สาธุสาธุ
ครับผมครับผมป้าที่แม่เราบวชห้าหกปีแล้วบวชซี่นั่นแหละวันนี้ลูกลูกเราเราบอกว่าหันมาลูกเราไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีแล้วมันลูกเราเสียชีวิตว่าซั่นว่าก็เลยก็เลยได้สึกพะนะสึกมาก็เลยอยู่จั่งซี้ล่ะเราว่าแต่ว่าสึกบ่ทันโดนดอกพี่น้องเราเปิดผมให้เบิ่งอยู่หั่นเราผมผมบ่ทันได้ยาวอยู่ผมเรายังบ่ทันได้ยาวปานใดเราบวชชีครับเป็นกำลังใจให้แม่เราเราอยากเบิ่งเราจะเราอยากจับมือแม่ใหญ่อุ๋งอิ๋งพะนะเราบ่ว่าอีหล่าเราว่าแม่ใหญ่อุ๋งอิ๋งพะนะผมนึกว่ามันว่าผู้ใดแต่ยินแต่เราว่าแม่ใหญ่นึกมันว่าผู้ใดอยากจับมือแม่ใหญ่อุ๋งอิ๋งบัดนี้ <laughs> โอ้คือเราก็ได้อีแม่เจ็ดสิบสองปีครับอยากเห็นอีหล่าแฮงว่าซั่นว่ามื้อนี้จังไดก็ต้องไปจับมือได้อยากอยากจับมือแฮงอยู่บ่ได้กินบ่เป็นห่างสามกิโลบ่มาคันบ่มานี่คือสิบ่เป็นตาอยู่แล้วว่าเราขู่ให้ลูกให้หลานพามาตั้งแต่มื้อเช้าแล้วเราว่ามาแต่เช้าแล้วว่าซั่นมาลี้อยู่นำห่มนำเงาน่ะพะนะลูกหลานว่าสิไปอยู่จั่งใดพะนะว่าแต่ได้มาเพิ่นว่าใจประสงค์แล้วเมียงแก้วกะดันฮอดเด้พี่น้องสายตาต้องน้อยแก้วในถ้ำสิค้นหาพะนะเราว่าเอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ้นๆบรรยากาศหลังฝนตกครับกำลังฮื้อสาดฮื้อเสียปิ้นสาดปืนปิ้นเสียทำความสะอาดขาดเม็ดจัดปัดเลยครับบ่ย่อยแม้แต่เม็ดเดียวตอนนี้ครับสุดหมดแล้วครับฝนพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ